ท่านครับท่าน
ครับ
เนี่ยรองเท้าเต็มไปเลย
ลืมลูกเงี้ยไอ้แต๋วอยู่เทพติดมา ติดมานอนอยู่นี่ทุกคนกันดี
ครับ ไปวะ บอลเลย
หลังสนามฟุตบอล
มาเลยครับผมยุ่งอยู่ครับ
นอนแล้วก็เอาไอ้นั่นวางบนแล้วก็ให้นักท่องเที่ยว
อ๋อห้องไหนอันนี้ก็ห้องนอนเนี่ย
มีบินเมื่อวาน
มีอะไรนะ
มีสองเตียงเลยนะ
พี่มัม
มันถ่ายทำในนี้ป่ะ
พี่เหมาเขารอพี่หม่ำเขารอ
อ๋อถ่ายในนี้
ถ่ายรูปไม่ทัน
ไม่คือมันไม่ได้เปิดครับคือเพื่อนมากินแต่ไม่ได้เปิดเป็นทางการ
เปิดเป็นไง VIP
มีบินด้วยมีบิน
แล้วไม่มีบิน
ลูกค้า
ลูกค้า
พวกมาจากโรงแรมมาจาก
แต่เก็บตังค์เขาเนี่ย
ก็มาดื่ม
ก็มีบินมีราคาอยู่
ปี45แต่ลักษณะแบบนี้
เหรอเปิดลักษณะหลังอย่างนี้เลย
เปิดตั้งแต่ปี45
เข้ามาประมาณ
เช่ามา3นะ
เช่าแพงไหมครับเช่าเท่าไหร่
54 ปี54 มา3 ปี
เปิดบริการกี่โมงปิด
มีออเดอร์อะไรเงี้ยมา7 คน เกาหลี7-8 คนนี้เราก็คิดไปหัวละ5,000เงี้ย
ต่อคนหัวละ5,000แล้วเราก็ไปจ้างผู้หญิงมา
ไม่มี
เยอะไหมนายรบกวนหันโทรศัพท์มานี่หน่อยครับ
มากลุ่มละ
นี่หน่อยครับ
7 คน
เนี่ยรูปเนี้ย
มา
ในราคาหัวเท่าไหร่นะครับ
ก่อนเป็นห้องผมอยู่กับลูกกับเมียครับพอดีผมก็เลยเวลาแขกมันเมาไม่มีที่นอนเลยย้ายไป กินเขาสั่งดื่ม
เปล่าเห็นในเว็บที่ว่าเป็นเหมือนกับว่าเราต้องคนที่เข้ามาใช้บริการต้องทำปฏิบัติตัวยังไงครับ
เองถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งไว้น่ะ
วิดีโอ ผู้ที่ ดำเนินการธุรกิจตรงนี้ครับที่ว่าร่วมกับชาวต่างชาติไปที่ โรงพักนะครับจะดำเนินการตาม ข้อหาที่สามารถจะดำเนินการได้
ก่อนหน้านี้นี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบหรือว่ามี ข้อมูลไหมคะว่าที่นี่มีการทำแบบนี้
ก็ไม่ทราบครับเพิ่งทราบจากข่าวเมื่อวานนี้ทางเว็บไซต์
เบื้องต้นนี่ที่ว่า
จะไปสอบทั้งหมดก่อนว่าที่เขาดำเนินการเนี่ยดำเนินการจริงหรือไม่แล้ว ทำยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวถ้าเข้าข้อหาอะไรแล้วก็ เราจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ แล้วทีว่าผู้หญิงเป็นใครนะครับ
ติดต่อได้ไหมพี่
แล้วร้านแห่งนี้ยังไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย
ใช่ค่ะจะดำเนินการ
ก็เดี๋ยวเราตรวจสอบให้
ก็
ครับ ก็ มันผิดกฎหมายนะครับถ้ายังกระทำอยู่ก็เลิกซะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบทุกร้านถ้ามีนะครับ ครับผม
ครับจากข่าวที่ออก
ตอนนี้เท่าที่มีเท่าที่ตรวจสอบก็คือเขาลงประกาศในนี้ เราก็ยังไม่ทราบว่า ใครรับรู้ไปเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ดีว่าเรารับรู้เร็วเรามาตรวจสอบเร็วเราจะได้แก้ไข ให้ไม่มีสิ่งนี้ในพัทยานะครับครับผม